สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว
สกุชชี
ทำเองกับ่ เพื่อนให้นะคะ
เราจะมาแกะอันนี้ก่อนเลย
ใช่
นี่มันจะเป็นแบบนี้ ทำเองนะคะแบบเป็นฟองน้ำ
นะคะก็เป็นฟองน้ำมันอาจจะไม่ค่อยสโลว์ นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยสโลว์ นี่มันไม่ค่อยสโลว์
นี่นะคะ และส่วน
มันก็สโลว์นิดเดียว
อันนี้ มันจะสโลว์ไหมนะ
มาดูกันเลย ก็สโลว์
อะไรเนี่ยตู้
วาดเอง
นี่
อันนี้เพื่อนให้
แสดงละครไหมล่ะ
อันนี้เราทำเอง
เอาฝรั่งแบบว่าเพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพื่อนอย่างเงี้ย
จะมีตอนที่สองนะคะ
จะมาใช้เป็น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย